สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ Ford พระราม ห้า พามาชมค่ะ และอยู่กับเซลล์อาจิคนเดิมค่ะ คนนี้เลยค่ะ จะพามารับชมกับ Everest Sport ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Everest Sport เสริมแพ็กเกจ B เข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลน ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า รักษารถให้อยู่ในช่องทางค่ะ ระบบความปลอดภัยในการเสริมแพ็กเกจ B ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ การเสริมแพ็กเกจค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองค่ะ คันนี้ในตัว Everest Sport มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างก็มีนี่เลยค่ะ ฝากระโปรงค่ะ ด้านบนตัวนี้จะมีฟอนต์ของ Everest ที่เป็นสีดำนูนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้าในรุ่น Everest Sport จะเป็นตัวคาดสีดำเงาค่ะ พร้อมกับกระจังด้านหน้าสีดำเงา นี่ก็คือสัญลักษณ์ของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้า ยังมีที่เป็นสีดำเงา ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าความปลอดภัย สี่ จุดค่ะ กระจกมองข้าง และก็ล้อด้านข้างก็ยังเป็นสีดำอีกด้วยค่ะ ในรุ่นสปอร์ตก็จะแตกต่างจากตัวไทเทเนียมพลัสที่มีความที่เป็นโครเมียมและพรีเมียมขึ้นมา คันนี้ก็จะเน้นในความรูปลักษณ์ที่เป็นสปอร์ตนั่นเองค่ะ นี่เลยกับล้อ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็การตกแต่งเครื่องยนต์ที่มีตัวฟอนต์ของสีดำเงาแบบนี้ค่ะ และก็ตัวฟอนต์สปอร์ต กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำค่ะ นี่เลย ไฟเลี้ยวตรงกลาง ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีไฟส่องพื้นค่ะ มีไฟส่องพื้นให้ด้วย นี่ แบบนี้เลยค่ะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ มีกระกระจกด้านข้างก็จะเป็นระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลน ทางฝั่งด้านบนกับราวหลังคาสีดำค่ะ ในรุ่น Everest Sport นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวด้ามจับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคนขับ ผู้โดยสารด้านหน้า ผู้โดยสารแถว สอง และ สาม ค่ะ จะเป็นสีดำด้วยค่ะ นี่เลย ด้านท้ายของตัวใน Everest Sport ดูง่ายๆเลยค่ะ กับไฟท้ายค่ะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี Signature ค่ะ แล้วยังมีตัวฟอนต์ของ Everest ค่ะ ที่เป็นสีเทากาไฟด้วย แล้วก็ยังมีตัวกล้องค่ะ ช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ สี่ จุด และประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าใน Everest Sport ยังเป็นนี่อย่างที่บอกไปเลยค่ะ ว่าเป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ เปิดปิดการใช้งานได้เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เสริมแพ็กเกจ B ค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด โทรหาอาจิกันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามารับชมรถคันจริงค่ะ หรือว่าในรุ่นต่างๆที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ยังไงฝากตัว Everest Sport คันนี้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ